สวัสดีครับพบกับผมมินคุงวันนี้กับรายการ Freedom Gamer วันนี้เราจะมา เชิมเอ้ยทุยชมเซิร์ฟอะไรวะ
ไม่ใช่ชม
อ่า
พี่
อ่าเป็น
เอ้ยมาลุยเซิร์ฟ
รอซอมบี้
อะไรครับ บอกสิครับคุณ
ครับ
ซอมบี้แลนด์
นะครับ โดยวันนี้ก็มีผู้ร่วมรายการทั้งหมด2คนนะครับ คือใครบ้างครับ ไอเฮียไม่มี skin ก่อนเลย
กูล็อก
อะไรอ่ะ <laughs> บอกสิครับ คุณชื่ออะไร
ล็อก
โอเคครับปะ แล้วไอ้ มึง skin อะไรเนี่ย
ฮาโลครับ
ครับ เอาใหม่สิครับผมฟังไม่ทัน
ไป
ผมชื่อคิมครับ สวัสดีครับ
คิมใช่ไหมคิมใช่ไหมตีเอ้ยใครตีกู
ไอ้สัส
โอเคครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่น
อ่ะ
แมปซอมบี้แลนด์
ทุย
My Forest My Forest
เอ้ย
My
My for dead
มาชีเดทครับ เพราะ
My T dead
My
ว่ามี3คน
My Forest ลงมาเลย
ขอเวลานอกปรับภาพให้ต่ำก่อน
อย่างแรกถือดาบครับ
เฮ้ยขอนำเฮ้ย
โอเคหาย
ทุกคน
รอพี่แล้ว
ค่อนข้างเริ่มหายกระตุกแล้ว
เนี่ยครับคุณตากล้องมาแล้วครับ
มาแล้ว
ทุกคนดูก็รู้ครับว่าที่นี่มันคืออะไร มันเขียนป้ายไว้อยู่แล้วครับ
กล้องอยู่ข้างหลัง ไอ้ตากล้องอยู่ตรงกลางเดี๋ยวผมคูณหลัง
เนี่ยครับ Welcome to Welcome to Zombie Land
ไป ครับ
ซูม ใครตีใครตีใครตี
ไอคนกาฟิลครับ
อ่ะ
ตี
เอ let's go back
ไปสิครับคุณตากล้องคุณกลาง
อ่ะแล้วเราก็จะ
ไป
let's go back
มาส่องไอ้นี่ครับ ออกมายังโอเค
มาอย่างแรกเลย ดูสภาพซะก่อน
อะไร
ฉากไม่เฮียมาก
โอ้โห เฮ้ยไปท่อน้ำกันท่อน้ำ
ปลาลุยท่อน้ำเลย
ท่อน้ำทางนี้ทางนี้เร็วกว่า
ตะกากัด โอเคภาพสุด
ให้พี่ไปก่อนเลยพี่
อ้าวหาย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 ออนอยู่นั่น
ตามกินไป
ตาม
แล้วครับ
ไอ้นักแข่งรถไป
เฮ้ยเดินเดิน อาหารหมด
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้
หมดได้ไง
วิ่งเลยปะวิ่งกระโดดเลยปะ
ไปนะครับ อย่าเพิ่งขอกินอาหารโอ้ใครตี
อ่ะ นะครับถือดาบไว้นะครับระวังไว้ด้วย
แอปเปิ้ล
โอ้อันนี้
อ้าวครับ
คุณยังไม่เคยลองเล่นเหรอครับ
ครับผมเคยเล่นแล้วครับแต่ผมเล่นไม่จบครับ
เอ้ ย
ไปคาอยู่ในท่อน้ำ
เจอทางลับเจอทางลับทางลับ
ไปได้
ทางลับไปปุ๊บเจอ creeper นะครับระวังด้วย
โอ้ไม่ได้นะ ยังครับยังไม่ใช่ทางนี้ครับ
ปะปะนู่นน่ะท่ออยู่
นะครับ มาแล้วครับหนึ่งตัว
ที่
จับเลย
คนที่ลงท่อก่อนคือคุณปาแมนไปเลย
ไอ้เหี้ย
ท่ออยู่ไหนวะ
ท่อทางอู้ยไปทางนี้ดีกว่าคุณตากล้องเลยเลยครับ
อ้าว
สรุปมึงจะเดินไปทางไหน
อู้ monster spawn ซอมบี้
ทุบเลย
ตอนไหนตากล้อง
อีทุบไม่ได้
<laughs>
กดแอดมิน เนี่ยกาฟิลเราเคยออกไปตรงนี้ได้เลยเนาะ
อืม
ออกไปไม่มีอะไรหรอกใช้แค่ Ender
โอ้
เจอแล้วสกอย
ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวตากล้องลงคนที่สองเดี๋ยวลงคนที่สาม
โอ้ลงสิโอ้ลงสิ
คิมอ่ะลงดิ
แกลงมาสิ
อะไรมันบั๊กมัน
อ่ะ
ตากล้อง
จะบั๊ก
อ่ะ
เออลงไปก่อนพี่ลงมาเลย
เอาแล้วใครปิดประตูเอ้ยเดี๋ยวปิดประตูก่อนเดี๋ยวซอมบี้ลงมา
ลงมาเลยครับ
สกอย
ไปดิตากล้องอ่ะเดี๋ยว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ท่อน้ำปริศนาท่อน้ำปริศนาที่กูเกลียดตรงนี้ที่สุด ไอ้ตรงนี้แหละที่กูค้างอ่ะ
โอ้โห
ว่าข้ามีโปรแกรมตัดต่อได้
เขาลงไปสู้
ชืด
เข้าไปปุ๊บหลุดอีกรอบหนึ่ง
ไอ คาเมล่าอะไรเปล่าโปรแกรมตัดต่อคาเมล่าสตูดิโออะ
เฮ้อ ของเขาโซนี่เวกัส
อ๋อเหรอ ผมมีคาเมล่าสตูดิโอ
เอ้ยซอมบี้
ซอมบี้
โอ้ย
no no ซอมบี้เต็มเลย
ทำร้ายเรา
ไรเรา
อ๋อ
ทำร้ายแล้วน่ะ
สปินมี
คิดช่วยด้วยจะตายตาย
ซอมบี้สปิน ตาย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  ลงนรกซะโอ้ชิต
เอาตีผิดอ๋อ
ไม่รู้จะมา
โอ้ชิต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 
ไปแล้วอ๋อ
โอ้
เขาเอาเตียง
โดดขึ้น
โอ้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 
เงียบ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 
The Walking Dead ครับชักครับชักไส้แตกตาย
นะครับ
จะตายแล้วช่วยด้วยเอ้ยเลือดเหลือ4หัวใจ
ตอนนี้ เกิด
ซอมบี้
โอ้เลือดตอนนี้เลือดเหลือเยอะเลย
เอ้ยล่วง
กดเมาส์รัวๆเลยให้ซอมบี้ตาย
เกิดอาการ
อ้าวแล้วตากล้องอ่ะ
อยู่ด้านบน
อ่ะตะก็ อ่ะโอ้
เฮ้ย ดิลงมาดิตากล้อง
เกิดอาการบั๊กเสียงหาย
ไม่ต้องละ
สวย
ลงมา
โอ้โอ้
แล้ว
โอ้
เสี
โอ้โอ
ยงเกม้หายเดี๋ยวค่อยไปแก้หลังจากออกท่อได้
ป้า
เอ้ย
ไปไหนอ่ะ
ระหว่างนี้ก็ฟังเสียง พวกเขาไปก่อน
เสียง
โอ้ยซอมบี้
อาคา
ซอมบี้ ซอมบี้ อ้อ ไปทางไหน
โอ้โหพี่สร้างเซิร์ฟได้ปะพี่มีโปรแกรมไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้มา
ไหนครับอ้าว
ทาง
ตึ๊ดตึ๊ด
เอ้ย
คุณ
ตึ๊ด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  มาอีกแล้ว
อาร์ตคุณมิวครับ
ฮึบ เกาะละ
มิวจังครับ
ตูมอ๋อไม่ตูมครับ
คุณมิวซัง
วัด
วิ่งไปเลยอะคนละทาง
คุณตากล้องครับคุณมี Minecraft Server ป่ะครับ
มีครับ เอ้ย กล่องปริศนา
คุณมันไม่มีแล้วครับกดเข้าไม่ได้แล้ว
เอาอีหอก
คุณเอาแมปลง Minecraft Server ตัวเองได้ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นคลิปหน้าเรามาทำกันไหมครับ
ไม่รู้ครับอ๋อ
ผมมีฮามาชิอยู่ครับ
ทำไมมันเปิดกล่องไม่ได้เลยนะครับ มึงจะล็อกหาพ่อมึงเหรอครับ
แต่คุณอ๋อก็มันเป็น โอ้ skeleton
โอ้ I
โอ้
am running <laughs> running with sir
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ก็
จะตีไหมเนี่ย
อุ้ยคุณบัตเตอร์
สเกลยิง
จะตายไหมเนี่ย
สกอร์
สเกลยิง headshot
เฮ้ยอย่าตีดิเหลือแค่นิดเดียวเอง
no สเกลยิง headshot อะ
เอ๊ ขึ้นมาแล้วกินแอปเปิลรอดีกว่า
อ๋อเลือดเหลือ หนึ่งหัวใจ สองหัวใจ
เอ๊เพื่อนขึ้นมากันแล้วสิ
สเกล สเกล สเกลยาเออตายไปดิ
โอ้เฮ้ยขึ้นมาแล้วทางสะดวกตอนนี้ไม่มีซอมบี้
run
ขึ้นมา
ทางสะดวก
อ้อ
ทางสะดวก
เออตาย
เอาที
โอ้ชิ
มา
TP มาเลยครับ TPA ปาแมนง่ายๆ PARMAN
อ๋อ
พราม
คนนี้ครับเนี่ยทีได้ไหมเนี่ย
เขียนพิมพ์ใหญ่เฉย
คุณ TPA มาหาเลยครับคุณตากล้อง
แต่กล้องแม่งกากคน
ตากล้องครับมาแล้ว TPA
เด็กประถม โอ้โห ชื่อยศที่นี่นี่เกรียนจริงๆ
รับครับ
คุณกาฟิลเขาไม่สนนะว่าใครจะเป็นพี่หรือใครจะเป็นน้อง
โอเค ออกแล้วไปเปิดเสียงดีไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
โอเคงั้นไปต่อ
เปิดเสียงอะไรอ่ะ
เอาเสียงเกม เสียงอะไรเสียงเกมที่ เสียงเกมหายไปแล้ว
เออไม่เป็นไร คิมอะไรข้างบนอ่ะ
ตอนนี้ ตัด
ก็คือ
พี่นึงเดี๋ยวตัดตั้งแต่ตอนนี้เราขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่อยเปิดเลยนะ
โอเค
ตัดคลิปอ่ะมันคือตัด
นี่ครับแฮนค็อก
แล้วเดี๋ยวทางเนี้ยลงทางเนี้ย
โอ้ย
ฮัลโหลแมงมุม
โอ้ free dom เฟีย
เฮ้ยคิม
อะไรเขาไม่ตี
ใครมาตบเขาเนี่ยนี่
I don't care
ตาแป
มีผู้หญิง
เอ๊ตายแล้วตายแล้ว
I don't care
เร็ว
Spider I don't care
เฮ้ยยังจะอัดยัง เนี่ย
Zombie I don't care อัดอยู่
ไอดอนเค
อัดอยู่เหรอ
อัดอยู่แล้วก็ไปตัดต่อที่หลังI don't care
ไอดอนคือ
โอ้ Enderman I care
โอ้
ใครฝากของมีของเพียบเลย
เอ๊ะ
I don't know
มาพี่มาเอาของมา
เอ๊ะ จุ๊บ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 โอ้โอ้ย Enderman
มีของ
Enderman เหรอ Enderman เฮ้ยเอาไข่มุก
ซอมบี้อ่าฮ่าฮ่า
Ender เปล่าไข่มุก Ender
อ่า
แล้วไข่มุก Ender แล้วก็ข้ามกำแพงลงไปข้างล่างครับ
เอา
Creeper
ลงไปข้างล่างครับเหมือนตอนแรกของ part 2ครับลงจากคอนโด
ไม่เอาไม่เอา
อุ้ยเจอ creeper
ไม่ต้องข้ามหรอก
ข้างบนไม่มีอะไร
ตูม
ตุ้มเอาไม่ตุ้มอีกไม่ตุ้มอีกตุ้มตุ้มตุ้มเลย
ไม่ตูม นับตอนนี้
อุ้ยโทษทีโทษที
หนีอยู่ด้านบนโอ้ซอมบี้
อุ้ยยังยังยังอี
ข้างหลังอะระวัง
โอเคโอ้ยเกือบตีมั่ว
บึ้มบึ้มบึ้ม
ตี spawner
ตีตกลงไปเลย
พี่ฝากของฝากของหน่อยได้ปะเนี่ย
อยาก
ได้
ฝากของ
อยากเล่นดีนะอยากเล่นดีนะตายซะเลย
ฝากของ เปล่า เอาของไป
ตายเบยตายเบยตายเบย
เอ้ยอย่าไปยุ่งกับของ
ฝากที่พี่
ตามพี่เอกครับตามพี่เอกครับฮัก
ไม้ ไม้
ฮาร์ตเกอร์ครับ
ไม้สี่ชุด
ตายเบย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 ตามพี่
Enderman
มี
เอกฮาร์เกอร์
ไป
พี่ในตัวพี่มีไม้กี่ชุด
สี่
โอเคฝากไว้
ตี
ผมไม่มีเลย
ตัวเต็มเพราะตัวมันเต็ม
I don't care
อ้าว เอ๊ะเอ๊ะเจอหมวกเหล็กเจอหมวกเหล็ก
นะ
ป้าแมนใส่หมวกเหล็กเพี้ยนแมป
จะใส่อะไรไม่รู้
โอ้ไม่ใส่ดีกว่าเออใส่เพื่อความปลอดภัย
เออโดนซอมบี้ แม้คุณจะใส่คุณก็โดนซอมบี้ตุ๋ยตูด
ค่ะ อู้อู้อู้มันไม่ได้ตุ๋ยที่หัว
เออ
<laughs> มันตุ๋ยที่ตัว เออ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 
Running
อ่ะลงเลยคิม
เอ
running ฮึบ
เอ้ยซัมกาย
อ้อเจ็บ
โอ้โอเค
โอ้ซอมบี้ no ไป
shit
โอ้ my god อู้
โอ้เยอะกว่าเดิม
แล้ว โอ้
shit โอ้ shit
โอ้ my god อู้ shit โอ้
shit
shit
เลยไป
รีบลงไปเลยรีบลงไปเลยเนียบชัก
ตีรั่วไปแล้ว
ปล่อยลงเลย
อู้ lapis ได้
อ๋อ
lapis ทำอะไรไม่ได้หรอก
โอ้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 จะตายแล้วจะตายอีกรอบนึงแล้วจะตายอีกรอบนึงแล้ว
ประโยชน์น้อยแต่หายาก
อย่าไปมองหน้ามัน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
ช่วยไม่ได้จะตายอีกรอบนึงแล้ว
คิมจัดการดิ
จัดการมันมึง
โอ้
เอ้ย monster spawn เต็มเลยทำไรดีกว่า
ทำไรก็เป็นหมูอ่ะ
ทำไปเป็นหมูแต่มันก็ต้องเป็นซอมบี้อยู่ดี
อืม
ครับแล้วคุณมิวอ้าวตายครับ
คุณตายเหรอครับคุณ TPM ผมมาดิ อุ้ย
No.
เมื่อกี้เป็นไรตายอ๋อโดนด่าผมนี่เองใช่ไหม โดนด่าเขาใช่ปะ
ตายแน่
Yes.
ฟันมั่ว
รับด้วยรับด้วย
แป๊บนึงยังไม่มี
อ้อตายอีกแล้ว
อ้าวตายกันหมดเลย
รับรับรับ
อ้าว
อย่าเพิ่ง TPA
อ้าว กดเกิดใหม่ไม่ได้ โอ้ได้ละอ้า
คุณตากล้องครับคุณลงมาก่อน ผมรอคุณอยู่ข้างล่างครับ
TPA
ลงมาเลยเอื้อ
แล้วมาแล้วคนนึงมาช่วยหน่อย
โอ้โห
ลงมาแล้ว
แล้ว TPA
ใครยัง
มา
ไปไม่ได้
Feeling satisfied but guilty as hell.